เอาครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมนะครับก็จะมา ทำการ สาธิตวิธีการขยายพันธุ์พืชแบบไม่อาศัยเพศนะครับ วันนี้วิธีการที่จะนำมาเสนอนะครับ ตอนนี้ก็จะมีสองขั้นตอนด้วยกันนะครับ คือ การทำ เสียบยอดมะม่วงนะครับ แล้วก็เสียบข้างต้นมะม่วงนะครับ อ่าซึ่งวัสดุอุปกรณ์ก็จะมีดังนี้นะครับ อันนี้อันที่หนึ่งนะครับ ยอดกิ่งพันธุ์ดีนะครับ
เราไปซื้อใหม่มาก็
แล้วก็ กรรไกรตัดตัดแต่งกิ่งตัดกิ่งครับ ก็เทปกาวไว้สำหรับพันนะครับ มีคัตเตอร์ เชือก และถุงนะครับ และสุดท้าย สำคัญครับขาดไม่ได้คือต้นตอเนี่ยครับ นะครับ ต่อไปนะครับ วิธีการขยายพันธุ์แบบไม่อาศัยเพศนะครับ เราจะเริ่มสาธิตวิธีแรกนะครับ คือวิธีการเสียบข้างก่อนนะครับ วิธีการเสียบข้างนะครับ เลือกต้นตอมาให้ พอเหมาะสมนะครับ โดยลักษณะที่เราจะทำการเสียบข้างนะครับ ต้นตอนะครับ เราจะต้องทำการบริเวณ เสียบข้างนะครับ บริเวณที่อยู่ข้างล่างนะครับ ตรงข้างล่างนี้ตรงข้อข้างล่างครับ ที่อยู่ข้างล่างมาไม่เสียบจากข้างบนนะครับ เพราะว่าข้างล่างนี้จะเป็นส่วนที่มันไม่เจริญนะครับ และมันจะไม่สามารถแตก ต้นใหม่ออกมาได้นะครับ เอาครับ ขั้นแรกนะครับ เตรียมมีดคัตเตอร์มานะครับ จับลำต้นไว้นะครับ แล้วก็กด เล็งไว้นะครับ ให้มันเฉียง สี่สิบห้า องศาในการกดปาดรอยแผลนะครับ ให้อยู่ประมาณ สี่สิบห้า องศานะครับ จากนั้นก็ งี้ครับ กดลงไป ปึ๊บ อ่าครับ กดลงให้เข้าเนื้อไม้พอประมาณนะครับ จะอยู่ในลักษณะนี้นะครับ ให้ลึกลงไปสักประมาณสักหนึ่งนิ้วนะครับ จะอยู่ในลักษณะนี้นะครับ นี่ครับ ลักษณะต้นตอแผลจะเปิดอยู่อย่างนี้นะครับ อ่าต่อมานะครับ การเตรียมยอดพันธุ์ดีนะครับ ยอดพันธุ์ดีของเรานะครับ ก่อนที่เราจะทำการเสียบนะครับ เราต้องริดใบออกให้หมดก่อนนะครับ เพื่อ เวลาเราพัน พลาสติกนะครับ มันจะได้ไม่ติดใบนะครับ นี่ครับทำการริดใบออกให้หมดก่อนนะครับ ต่อจากนั้นนะครับ ปัจจัยที่สำคัญอีกอย่างครับ คือการเตรียมรอยแผลของเรานะครับ การเตรียมรอยแผลเนี่ย เราจะต้องเตรียมรอยแผลแบบ ปากฉลามนะครับ ทำการตัดก่อนนะครับ ให้รอยแผลพอดีกับ ให้รอยรอยแผลของกิ่งพันธุ์ดี ให้พอดีกับรอยแผลของต้นตอที่เราเตรียมไว้นะครับ อ่านี้นะครับ ต่อมานะครับ วิธีการเฉือนนะครับ จะจับอยู่ในท่านี้นะครับ เฉียงสี่สิบห้าองศา เฉียงหน่อยๆพอมานะครับ ปาดลงไป แล้วก็มาปาดตัวนี้นะครับ ปาดตรงนี้ครับ จากนั้นนะครับ เราจะได้รอยแผลของเรานะครับ นี่นะครับ รอยแผลที่เตรียมไว้นะครับ จะมีลักษณะอย่างนี้นะครับ ต่อมานะครับ เราจะดูลักษณะของรอยแผลแล้วนะครับ ว่าพอดีกับต้นตอที่เราเสียบไหมนะครับ โดยจากการวัดก่อนนะครับ นี้มันไม่พอดีนะครับ เราก็ต้อง ทำการ ปาดลงไปอีกนะครับ ปาดให้ลึกลงไปอีกครับ อ่า เมื่อได้รอยแผลขนาดนี้นะครับ และ เตรียม ต้นตอกิ่งพันธุ์ดี เมื่อได้ต้นตอเสร็จได้กิ่งพันธุ์ดีเรียบร้อยนะครับ ต่อมานะครับ เราจะทำการเอาเปลือกออกก่อนนะครับ โดยจากการทำ ผ่านอย่างนี้ปุ๊บให้มัน ให้เป็นอย่างนี้ในลักษณะนี้ครับ ดูครับ รอยแผลที่เตรียมไว้จะเป็นลักษณะนี้นะครับ ต่อมานะครับ กิ่งพันธุ์ดีครับ นี่คือรอยแผลของกิ่งพันธุ์ดีนะครับ จะต้องเรียบ ตรงสวยเสมอเหมือนกันอย่างนี้นะครับ ต่อมาครับ ทำการติด ลงไปอย่างนี้นะครับ ซึ่ง รอยแผลนะครับ รอยแผลจะประกบกันพอดีเห็นไหมครับ รอยแผลจะกบพอดีกับ ติดกับต้น ถ้าต้นใหญ่กว่ากิ่งพันธุ์ดีนะครับ เราจะต้องขยับให้ชิดด้านใดด้านหนึ่งนะครับ ชิด ชิดไปเลยนะครับ ด้านใดด้านหนึ่ง เห็นไหมครับ รอยแผลที่ดีนะครับ มันจะพอดีนะครับ จะไม่เห็นช่องว่างนะครับ รู้ช่องว่าง ไม่เห็นนี้นะครับ ต่อมานะครับ เราก็จะทำการ พันพลาสติกนะครับ ในการพันพลาสติกนะครับ เราต้องจะจับไว้ให้ดีอย่างนี้ครับ จับไว้ให้แน่น พันจากล่างขึ้นบนนะครับ เราจะทำการพันจากล่างขึ้นบนนะครับ พันให้สวยงาม อย่างนี้นะครับ ซึ่งวิธีการเสียบข้างนี้นะครับ การพันพลาสติกของเรานะครับจะพันคลุมยอดไปเลยนะครับ จะพันคลุมยอดไปเลยครับ ให้เรียบร้อยครับ พันคลุมยอดขึ้นไปปิดยอดนะครับเพื่อ เพื่อเวลาเราเก็บไว้นะครับมันจะอยู่ในช่วงฝนตกนะครับช่วงนี้ เพื่อไม่ให้ยอด ลงมาเน่านะครับเพื่อไม่ให้น้ำลงมาส่วนยอดแล้วจะแผลจะเน่านะครับ จะเกิดทำให้แผลเน่าและติดเชื้อได้นะครับ นี่ครับ รูปร่างลักษณะของรอยแผลที่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับนี่ครับ รอยแผลจะเข้าประกบกันด้วยดีนะครับและแผลจะชิดด้านใดด้านหนึ่งนะครับ จะอยู่ในลักษณะอย่างนี้ครับ เอาละครับ นี่ก็คือวิธีการ เสียบข้างต้นมะม่วงนะครับ ต่อมานะครับ จะเป็นวิธีการ เสียบยอดนะครับ ซึ่งวิธีเสียบยอดต้นมะม่วงเนี่ยจะไม่ค่อยนิยมใช้กันนะครับโอกาสที่จะรอดของการเสียบยอดเนี่ยอยู่ในระหว่าง หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเมื่อเปรียบเทียบกับการเสียบข้างของมะม่วงจะอยู่ในระดับที่ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ในการติดนะครับ ในอัตราการติดนะ อ่าต่อมานะครับการเลือก เสียบยอดก็เหมือนกันนะครับ วิธีการเตรียมต้นตอก็จะคล้ายๆกับ ลักษณะเสียบข้างนะครับ ซึ่งเราจะเสียบ ใต้ข้อป้อง ถัดจากนี้ลงไปนะครับเพราะว่าส่วนนี้มันจะสามารถยืดและแตกเจริญเติบโตได้นะครับ เมื่อเราได้ต้นตอเรียบร้อยนะครับเราจะทำการตัด ปึ๊บใต้ข้อป้อง ตัดใต้ข้อป้องลงมานะครับ โอเคครับ จากนั้นนะครับ ก็เตรียมกิ่งพันธุ์ดีนะครับที่มีขนาดเท่าๆกันกับต้นตอนะครับ กิ่งพันธุ์ดีอันนี้จะมีขนาดเท่ากันกับต้นตอนะครับหรือใกล้เคียงกันนะครับ เราก็จะทำการรีดใบออกนะครับ วิธีนี้ก็จะรีดใบออกให้หมดเช่นเดียวกันเหมือนกันนะครับ หรือว่าถ้าใครไม่รีดใบออกก็สามารถ เอาใบออกได้อีกนะครับเพราะว่าเพื่อลดการคายน้ำ นี่ครับลักษณะต้นตอจะอยู่ในลักษณะนี้นะครับ ไปกิ่งพันธุ์ดีนะครับขออภัยครับนี่คือต้นตอนี่คือกิ่งพันธุ์ดีนะครับจะอยู่ลักษณะใกล้เคียงกันกับต้นตอนะครับ ต่อมานะครับ รอยแผลเราก็จะทำเป็น รอยแผล ปากฉลามแบบนี้นะครับ นี่ครับ อ่า เสร็จแล้วนะครับ เราจะได้รอยแผล ของกิ่งพันธุ์ดีนะครับ จะอยู่ในลักษณะนี้นะครับ อ่า จากนั้นนะครับ เมื่อเรา ได้เตรียมต้นตอเสร็จ เราก็จะทำการ ผ่าเข้าไปบริเวณตรงกลางนะครับ กดลงไป ในลักษณะนี้ให้ลึกลงไปประมาณสัก พอดีกับรอยแผลนะครับ ให้ลึกพอสมควรนะครับ ประมาณหนึ่ง เกือบสองนิ้วครับ โดย นี่นะครับ เมื่อเตรียมเสร็จจะอยู่ในลักษณะนี้นะครับ ขั้นตอนของการเตรียมรอยแผลนะครับ ซึ่งรอยแผลที่เราฝานเนี่ยครับ ยิ่งยาวเท่าไหร่นะครับ รอยแผลยิ่งยาวเท่าไหร่นะครับ เปอร์เซ็นต์การติดก็จะดีนะครับ เพราะมันจะมีเนื้อเยื่อที่ประกบติดกันกับต้นตอนะครับทำให้สามารถเจริญเติบโตได้นะครับ ต่อมานะครับ นี่ครับ ใส่ยอดลงไปเลยนะครับ กิ่งพันธุ์ดีใส่ลงไปที่ยอดเลยครับ ใส่เข้าไปว่าให้มันพอดีกับรอยแผลนะครับ ใส่ลงไป โดยจะชิดด้านใดด้านหนึ่งครับ ด้านใดด้านหนึ่งอย่างนี้นะครับ จะอยู่ในลักษณะนี้นะครับ นี่ครับ ซึ่งถ้าติดกันแล้วนะครับ เราจะไม่ค่อยเห็นข้างๆนะครับ เห็นไหมจะติดกันอย่างนี้จะไม่เห็นรู อากาศข้างๆนะครับ เห็นได้ว่านี้จะ รอยแผลจะเรียบติดกันเลยนะครับ โดยมองไม่เห็น อากาศข้างนอกครับ นะครับ เมื่อเราเตรียมเสร็จแล้วนะครับ ต่อมาก็จะเป็นวิธีการ พันพลาสติกนะครับ การพันพลาสติกกันนะการพันพลาสติกเหมือนกันครับ ก็ง่ายๆครับ ก็พันจากล่างขึ้นบนนะครับ พันจากล่างขึ้นบน นี่ครับ พันไปครับ พันโดยพลาสติกต้องพันให้แน่นนะครับ เพื่อให้แผลนั้นรอยแผลกับยอดพันธุ์ดีนะครับ ได้ประกบติดกันได้ดียิ่งขึ้นนะครับ เพื่อช่วยให้ สามารถเจริญเติบโตได้ดีนะครับ แต่ในลักษณะการเสียบยอดแบบนี้นะครับ การพันพลาสติกนะครับ เราจะไม่พันไปถึงยอดของกิ่งพันธุ์ดีนะครับ เราจะพันให้ถึงรอยแผลแค่นี้นะครับ ถึง นี้ครับ ถึงนี้ครับจากนั้นเราก็เอาออก ปึ๊บ นี่ครับ เมื่อพันรอยแผลเสร็จจะอยู่ใน ลักษณะแบบนี้นะครับ นะครับดูได้ครับจะอยู่ในลักษณะอย่างนี้ นะครับ ต่อมานะครับ เราก็ จะทำการคลุมยอดนะครับ เพื่อไม่ให้ ยอดพันธุ์ดีเราโดนอากาศเข้านะครับ ถ้าเราปิดไปอย่างนี้นะครับ อากาศที่จะเข้าได้ก็จะมีได้น้อยนะครับ แล้วก็ถุงมันจะแฟบนะครับ จะทำให้เบียดกับยอดพันธุ์ดีนะครับ ต่อมานะครับ วิธีการคลุมถุงนะครับ ผมจะทำการปิ้นถุง ปิ้นถุงนี้เพื่อให้อากาศได้เข้าไปดียิ่งขึ้นนะครับ และขอบก้นถุง สองสองข้างนี้จะทำให้เหมือนประคองถุงให้อยู่ในรูปทรงของมันได้นะครับ มาครับก็คลุมครับ คลุมอยู่ในลักษณะนี้ครับ ครับ จากนั้นนะครับ พันด้วยเชือกนะครับ พันด้วยเชือกแล้วก็มัด ซึ่งวิธีการมัดนี้เราจะเป็นมัดไม่มัดแบบเงื่อนตายนะครับ เราจะมัดที่จะสามารถกระตุกได้นะครับ เมื่อ พอถึงระยะสักสองอาทิตย์ สองถึงสาม สัปดาห์นะครับ เราจะทำการเปิดถุงนะครับ ถ้ายอดเราสามารถเจริญเติบโตได้นะครับ นี่ครับ จะเป็นเชือกกระตุกครับ อ่า หลังจากนั้นเมื่อเราเสร็จแล้วนะครับ สองวิธีนี้นะครับ เมื่อเสร็จแล้วเราจะ นำไปเก็บไว้ในโรงเรือนนะครับ หรือว่าเป็นบริเวณที่แสงแดดรำไรนะครับ ไม่ให้โดนแสงแดดจัดนะครับ เพื่อลดการคายน้ำของ ยอดพันธุ์ดีนะครับ ถ้ายิ่งยอดพันธุ์ดีคายน้ำมากเท่าไหร่ เปอร์เซ็นต์การรอดมันก็จะน้อยมากเท่านั้นครับ ก็ กลุ่มกับผมครับ ก็ขอจบงาน นำเสนอขั้นตอนการทำนะครับ วิธีการขยายพันธุ์พืชแบบไม่อาศัยเพศนะครับ ก็คือการเสียบข้างต้นมะม่วงและเสียบยอดต้นมะม่วงครับ ขอบคุณครับ